สรุปว่าตายไง แก๊งต่อยสัตว์ไอ้เหี้ย แก๊งเลื่อยแขน โอ้ย ไปไปได้ได้ได้เอาไป
ออกมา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 
ถ้าถ่ายกลางวันมันมันโอเคนะ
ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันเก็บแสงเยอะจริงแต่มันไม่ชัดไง
อืม
ความคมชัดมันหายไป แต่ต้องเล่นไวเว้ย นี่คือ
นี่ไม่เล่น
เพิ่งกลับมากินข้าวมา อ้วกติด อืมโคตรสวย อ้าว สองลูกสามลูก อ้าวส่วนคุณลิ้มปิด เฮ้ยข้าวไม่กิน ลง นี่ไงไอ้ซอรัสไอ้มาร์ทมาเพื่อสุขภาพไอ้ห่าไม่เล่นเอาถ้วย เฮ้ยมันดูไม่เข้าที่เลย
ยังดูไม่เข้าที่ใช่ไหม
มันมันควรจะลงนะลูกมันควรจะลงนะแต่มันปล่อยไม่ลง
แหมไม่ได้เล่นมาห้าปี บิ๊กอะ
จริงสั่งกั้งสั่งอะไร กั้งโลเจ็ดร้อย
มีรีวิวปะ
ฮะ
มีรีวิวปะ
เปิดหัวมาไอ้เหี้ยนึกว่าอยู่ฝั่งนี้
อ้าวโทษดีโทษดี
เฮ้ยคุยก็ได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนไม่ครบคุย ส่งแบบนี้ สิบแล้ว โหออกมากันหน่อยมีเรียกเขาออกมากันด้วย ง่ายไป โอ้โห วันนี้อาร์ตเล่นไหม ไม่ไหว สามแต้ม เพื่อหน่อย ยิ่งถ้าเกิดมาจังหวะวันคนเยอะที่ว่าเล่นหมั่นเคี้ยวหมั่นเคี้ยวนะตายห่า
แต่เมื่อวานเขายิงยิงเยอะนะ
ไม่เมื่อวานก็ไม่มีใครกล้าปิดเขาด้วยแหละ ปล่อยโล่งไง มีเกมสองที่ว่า โดนใครวะโดนพี่เล็กปิดมั่ง โอ้ส่งเพื่อไปหน่อย ส่งเพื่อไปนิด โอ้โหฝาวขาด โอ้ เวาแดกเลย อืม ทันทันพี่แจ็คทัน โดน บ่อยเลย แต้ม อ่าทับตำแหน่งกัน แต้ม เบี้ยว อ้าว อืม
วันนี้แม่งคนเยอะยี่สิบกว่าคน
ดีแล้วเยอะโดยไม่ต้องสามสิบ
เออ
แพ้กลับบ้านได้เลยอ่ะเฮ้ย อะไรพี่แจ็ควะ เมื่อกี้ก็เลย พี่มอง เฟดเฟดออกข้างด้วยอะ จากหนึ่งหนึ่งแม่งกลายเป็นเต็มทีมแล้วตอนนี้ นี่แข่งแข่งกับ rebound อ่ะ เออ
เท่าไหร่ฮะแต้มเท่าไหร่
สิบสี่
ลูกเดียว
ต้องมาแล้วบ่อย
เดินออกแล้วเนี่ย
น่า อืม บิ๊กรอแล้วบิ๊กปิด พี่มอมมากันแล้วยิงเลยพี่ ลง